สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องจะรู้ได้ไงว่า Magnetic ของเราและเขาหลุดหรือยัง ด้วยความเป็น twin เป็นไปได้ไหมว่าวันหนึ่ง Magnetic จะหลุดไป อันนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นไปได้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์พูดถึงก่อนว่า Magnetic คือมันจะเป็น ยี่สิบสี่ทับเจ็ด หรืออยู่ในหัวตลอดเวลา จะเป็นกรณีที่คุณเนี่ยหนีใจตัวเองหรือไม่ยอมจำนนหรือปฏิเสธหัวใจตัวเองนั่นแหละ ไม่ว่าฝั่ง feminine หรือ masculine เนี่ยจะเป็นแต่ฝั่งที่เป็นก่อนคือ feminine ค่ะ เพราะมันเป็นกระบวนการเริ่มแรกของของการตื่นรู้หรือการผลักดันให้คุณเข้าทางจิตวิญญาณ หรือการเชื่อมต่อ higher self เออหรือเจอภารกิจของตัวเองเนี่ย เพราะฉะนั้น twin มาเจอกันเพื่อเป็นจุดชนวนในการตื่นรู้ค่ะ โดยเฉพาะบางคู่ที่มีการแลกพลังงานกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละ มันจะเป็นกระบวนการที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันเจออะไรทำไมผู้ชายคนนี้ feminine คนนี้ masculine คนนี้ทำไมมันอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยทำไมฉันลืมเธอไม่ได้เลยทำไมแบบต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีเหตุผลที่ฉันจะรักเธอเลยนะ type ก็ไม่ใช่ลักษณะก็ไม่ใช่ไม่ใช่สเปคฉันเลยเนี่ยความเป็นอยู่เราก็ต่างกันอายุต่างทำไมต้องรักด้วยอ่ะคือตอนนี้มันมีแต่ตรรกะและเหตุผลทั้งฝั่ง feminine และ masculine เวลาเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยคุณจะมีตรรกะและเหตุผลสมองปฏิเสธหัวใจอ่ะมันก็เลยจะสร้างเหตุและผลในหัวตลอดเวลาไม่ได้นะไม่ใช่นะเป็นไปไม่ได้นะเราต่างกันนะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคู่ twin ที่มาเจอกันเนี่ยเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าต่อให้เราจะต่างกันมากแต่ฉันก็รักกันได้นะต่อให้เราจะไม่มีความเท่าเทียมเอ่ยหรือฐานะต่างกันหรืออะไรที่มันต่างสุดขั้วแต่ฉันก็รักกันได้เพราะว่ามันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนให้โลกรู้ว่าฉันมันไม่เหมือนกันเลยอะแต่ทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันได้เหมือนหยินหยางไงคะเพราะฉะนั้นมันคือการเปลี่ยนแปลงระดับความถี่ของโลกอะค่ะให้มีความรักไร้เงื่อนไขเมื่อใดๆแล้วเมื่อทุกคู่หรือทุกความรักทุกรูปแบบมีความรักไร้เงื่อนไขเมื่อไหร่คุณจะสามารถรักได้ทั้งหมดไม่มีอะไรมาตัดสินเลยหรือไม่มีการมองในภาพลบมันคือรักไร้เงื่อนไขโดยที่เราไม่ต้องการอะไรตอบแทนอ่ะมันก็แค่รักนี่คือการยอมรับของใจหรือว่ายอมรับว่าคู่ twin ต้องต้องรักไร้เงื่อนไขจริงๆค่ะคุณถึงจะยอมรับใจตัวเองและยอมจำนนไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่ในหัวตลอดเวลายิ่งคุณหนียิ่งเจอหงุดหงิดอารมณ์แบบ แบบทำไมมีแต่ยายนี่ทำไมมีแต่ตานี่แบบมาอยู่ในหัวฉันได้เจอแบบคนชื่อเหมือนกันหรืออะไรที่แบบเราพยายามเลี่ยงหนีแต่ว่ามีแต่คนพูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็รู้สึกโอ๊ยพูดทำไมฉันหงุดหงิดนี่คือแสดงว่ามันอยู่ในหัวตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งความฝันเอ่ยสมมติคุณนอนหลับไปแล้วฉันโอ้ฉันไม่ได้คิดอะไรนอนหลับผลสุดท้าย higher self ก็ให้มันไปหลอกหลอนในฝันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งโดยปกติ ทั้ง feminine และ masculine feminine จะมากกว่านะ masculine ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะสำหรับอาจารย์มันฝันน้อยมากนะนอกจากจะมีแบบ ปัญหาหรือว่าฝั่ง feminine จะหนักมากจริงๆอ่ะอาจารย์ถึงจะฝันถึงว่าเออเขาอยากจะคุยด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่อาจารย์หนีเขาอ่ะผู้หญิงก็มาหลอกหลอนทำความฝันเหมือนกันนะแต่รู้สึกอาจารย์จะจะมากกว่าเขาคือเคยเคยนัดกันแบบเจอกันในฝันนะอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาฝันบ่อยแต่อาจารย์ฝันไม่ค่อยบ่อยเพราะอาจารย์ยังบอกให้เซลทำไมไม่ให้เราจำได้บ้างอ่ะเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยให้เซลจำได้คนเดียวเราจะจำได้แต่ masculine จะจำได้แต่ช็อต ช็อตที่มันสำคัญสำคัญแต่ว่าผู้หญิงอาจจะฝันเยอะค่ะอาจารย์บอกเลยฝั่งคู่อาจารย์ฝันถึงอาจารย์บ่อยมากแต่อาจารย์แค่น้อยไม่ถึงสิบครั้งเองค่ะตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยสองปีละเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ายิ่งหนียิ่ง magnetic หนักมากมันจะอยู่ในหัวตลอดเวลามันจะหงุดหงิดงุนง่านแบบโมโหแบบ ทำไมลืมไอ้นี่ไม่ได้คือมันไม่ใช่มันมันเหมือนคนโดนของจริงนะเวลาที่มันอยู่ในหัวแล้วทำอะไรก็ไม่ได้กินไม่ได้นอนก็ไม่หลับความรู้สึกว่าเหมือนคนดีดตลอดเวลาหรือแบบ มันนอนไม่หลับจริงๆอะแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นมนทวินค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะ magnetic นี้จะหายไปหรือเบาลงเนี่ยหนึ่งกรณีที่คุณรับใจละว่ารักก็รักก็แค่นั้นก็รักแต่เราไม่ได้ไม่ได้ว่าจะต้องมาเป็นอะไรกันหรือว่าต้องมาอะไรกันเพราะว่า twin เนี่ยเวลาที่คุณเจอต่างคนต่างมีคู่แล้วอาจารย์บอกเลยค่ะคุณจะไม่สามารถทำผิดศีลได้เพราะศีลธรรมมันจะมาก่อนต่อให้หัวใจมันจะนำก็ตามแต่คุณต้องอยู่ในหลักของศีลธรรมการไม่ทำร้ายใครอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะรู้ว่าการยอมรับใจก็แค่ยอมรับว่ารักและรักไร้เงื่อนไขโดยที่เราไม่ได้ต้องการให้เขามาเป็นของเราแต่เรารักในรูปแบบที่แค่เห็นเขามีความสุขโอเคฉันก็มีความสุขหรือเขาเห็นเรามีความสุขโอเคเขาก็มีความสุขนี่คือหลักไร้เงื่อนไขโดยที่ไม่มีข้อผูกมัดไม่ต้องมาเป็นอะไรกันหรือแค่เราต่างคนต่างเห็นกันและกันและรู้อยู่แล้วว่าเออเรารักกันนะฉันเห็นเธอมีความสุขโอเคฉันฉันฉันโอเคตัวตัวฉันมีความสุขเธอก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือรักไร้เงื่อนไขแล้ว magnetic มันจะเบาบางลงเพราะคุณรับใจและยอมจำนนแล้วแล้วยิ่งตัว feminine เข้ากระบวนการของภารกิจแล้วเนี่ยเหมือนกันค่ะตัว masculine เข้าภารกิจทั้งเขาทั้งเราจะสนุกสนานในการทำงานมากๆอย่างเช่นอาจารย์ตอนนี้ช่วยคนเอยหรือว่ามาบอกองค์ความรู้หรือว่าทำให้รู้จักคำว่ารักไร้เงื่อนไขหรือว่าคู่ twin จะ reunion กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์สนุกกับการทำงานมากเลยนะทุกวันนี้อย่างเช่นไปช่วยวิญญาณเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยภารกิจเยอะไงเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเวลาที่ที่จะให้เขามาอยู่ใน magnetic อยู่ในหัวเลยนะแต่ว่ามันมันรู้สึกคิดถึงตอนที่ก่อนนอนที่เราจะหลับอะไรเงี้ยเรารู้สึกเออเราอยู่ด้วยกันเราก็บอกรักกันแล้วก็บอกเออขอให้เธอแบบมีความสุขนะต่อให้ตอนนี้เราจะแยกกันทำงานภารกิจของใครของมันก็จริงแต่ฉันก็รักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกรักการดูแลตัวเองด้วยนะอาจารย์สอนให้เขารักตัวเองไงค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าเออดูแลตัวเองด้วยนะรักตัวเองเยอะๆล่ะอะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้อาจารย์รักรักเขาแล้วเขาก็บอกว่าเออให้อาจารย์ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยเป็นคนที่นอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยคือมันต่างคนต่างเอื้อกันแล้วก็ support กันทางจิตวิญญาณไม่ได้ support ทางกายภาพนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ต่างคนต่างเข้าภารกิจอะมันจะสนุกสนานบันเทิงในงานของตัวเองมากๆแต่ว่าเวลาที่เรามีเวลาว่างหรืออะไรเนี่ยเราจะคิดถึงกันเราจะบอกรักกันเราจะ support กันและกันแล้วเราจะจับมือผ่านบททดสอบไปด้วยกันไม่ว่าเราจะเจออะไรอะค่ะพอเราปรับทัศนคติหรือว่ามันผ่านอะไรกันมาหนักหน่วงแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วความรู้สึกว่ามัน มันก็แค่บททดสอบอะแต่พอเราผ่านกันไปได้มันก็มันก็แค่นี้เองเหรอจากที่กว่าจะผ่านได้แบบพอเราไปไปเล่นในบทนั้นแล้วเราสวมว่าเป็นเราอะอาจารย์หมดเลยนะเต็งจะผ่านบทนั้นยากมากเพราะเรามัวแต่คิดว่าสิ่งที่ฉันเจอมันเป็นของฉันแต่ถ้าเราวางว่าเออสิ่งที่เราเจออย่างอดีตที่เราผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องการผิดหวังในความรักหรือโดนทำร้ายมาตลอดเนี่ยเรายังสวมตัวเราเองว่าเป็นเราอยู่อะอาจารย์หมดเลยปัจจุบันคุณก็ไม่รอดหรอกค่ะคุณก็จะยังวงเวียน อยู่ในวัฏจักรของความทุกข์อยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่มันเป็นอดีตไปแล้ว มันเป็นเรื่องอดีตที่มันควรจะลืมได้แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันมันเริ่มใหม่แล้ว ปัจจุบันคือมันความสดใหม่ทุกวัน ความสดใส ความร่าเริง ความสุขหรืออะไรต่างๆ เราเป็นคนเลือกได้ ถ้าคุณมัวแต่สวมบทบาทสิ่งเหล่านั้นน่ะ ไม่ว่าจะ feminine หรือ masculine ก็ตาม เวลาที่คุณเจอบททดสอบแล้วคุณสวมว่าเป็นตัวคุณน่ะ อาจารย์บอกเลยนะ มันจะหลุดออกยากมาก แล้วคุณจะทุกข์ระทม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ เพื่อให้เอาตัวตนเก่าที่เราเคยเจอมา ที่มันประทับตาอยู่ในจิตวิญญาณเราที่มันเป็นกรรมอะกรรมในใจอะคุณต้องเจอเพื่อเอาออกให้หมด แล้วคุณจะเข้าใจแล้วเขาเรียกว่าปล่อยวาง แล้วคุณจะเข้าใจกลเกมโลกหรือว่าเข้าใจบททดสอบมากขึ้นว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย อย่างที่อาจารย์มาบอกต่อหรือ guideline คู่ twin ต่างๆที่เขามาให้อาจารย์ บางคนที่มาเป็นสิบรอบแล้วเนี่ย ตอนนี้มาคุยกับอาจารย์แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอ่ะมันปลดล็อกเขาอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่เขาเจอบททดสอบที่เขาไม่เข้าใจว่าเขาจะผ่านไปยังไงอาจารย์อ่ะผ่านด้วยตัวอาจารย์เองล้วนๆเลยนะ เพราะว่า Higher Self นั่นแหละอาจารย์ฟังเขาไงคะเขาก็คอย guideline คอยบอกอาจารย์อาจารย์ก็เลยผ่านได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เจอทุกวันนี้ที่ไม่ว่าจะพูดในคลิปเอยหรือว่า guideline ส่วนตัวเนี่ยอาจารย์เอามาจากประสบการณ์ล้วนๆเลย ไม่ได้เอามาฟังจากคนอื่น หรือว่าไม่ได้ฟังจากใครทั้งนั้นน่ะ แต่เราเจอด้วยตัวเราเองเราเลยเข้าใจ เพราะอาจารย์เข้าใจทั้ง feminine และ masculine อาจารย์เป็นเป็น masculine ใช่ไหมคะ แต่โดยส่วนใหญ่ feminine ที่มาคุยกับอาจารย์น่ะเหมือนเหมือน Higher Self บอกว่า สิ่งที่เขาดึงคนเหล่านี้มาให้อาจารย์ช่วย แล้วพวกเขาก็ปลดล็อกอาจารย์ด้วยนะ บางครั้งอาจารย์ไม่เข้าใจ feminine นะคะ แต่พอเราได้คุยกับ feminine แล้วเนี่ย อ๋อ มันทำให้เราเข้าใจในมุมมองของ feminine มากขึ้น เอาจริงๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ feminine จะเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจ masculine ไง ส่วน masculine ก็ไม่เข้าใจ feminine แต่พอเราได้ฟังในมุมมองของผู้หญิงอะของ feminine อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เหรอ โอเค เราก็ปลดล็อกไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมันเอื้อกัน มันช่วยกัน อาจารย์ก็ได้จากพวกคุณนั่นแหละ เวลาที่เราเจอปัญหาอะไรต่างๆนะแล้วอาจารย์ผ่านมาได้ อาจารย์ก็สามารถเอาประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยบอกคุณ หรืออะไรต่างๆที่อาจารย์ไม่เข้าใจ feminine มันก็ทำให้อาจารย์เข้าใจตัว feminine มากขึ้นนะ ว่าอ๋อในมุมมองของผู้หญิงเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะอาจารย์ดูเลยว่าไม่มีทางที่ twin จะไม่รักกันเลยนะ ทั้ง feminine และ masculine คือเรารักกัน แต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณอาจจะไม่ได้เห็นกับตา หรืออาจจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเพื่อความชัดเจนหรือว่าทำเพื่อแก้สิ่งต่างๆที่เขาต้องแก้อย่างเช่นคู่อาจารย์ตอนนี้เขายังติดคนของเขาใช่ไหมคะเขาก็โกหกนู่นนี่นั่น ซึ่ง อย่างที่อาจารย์บอกว่า feminine มีความกลัวเขาติดเรื่องความกลัว ว่ากลัวจะเสียอาจารย์ไปกลัวจะอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้กลัวอาจารย์ไปมีคนอื่นเขาก็เลยเลือกที่จะไม่บอกหรือว่าเลือกที่จะโกหกเพราะกลัวเสียอาจารย์แต่พอผลสุดท้ายอาจารย์ถึงบอกว่าเวลาโกหกอ่ะมันมันไม่มีอยู่จริงนะเพราะเวลารู้จริงๆแล้วมันหนักกว่าที่จะพูดความจริงเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นคนที่รับฟังให้โอกาสไม่ตัดสินแล้วก็เป็นคนเข้าใจอ่ะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโกหกค่ะเพราะอาจารย์ไม่โกหกเลยอาจารย์ชัดเจนอาจารย์เป็นคนพูดจริงทำจริงพูดตรงด้วยเป็นคนที่ไม่โกหกกับ feminine เลยตั้งแต่รู้จักกันเนี่ยแต่เขาอ่ะ มันมีความกลัวคือ feminine ความกลัวเยอะเขาจะไม่กล้าทำหนุนนี่นั่นไม่กล้าให้รู้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะปกปิดอันนี้เป็นเรื่องของ feminine ส่วน masculine อ่ะจะเป็นคนที่เรื่องความเชื่อ ถ้า feminine ไม่ชัดเจนหรือโกหกอย่างเงี้ยถ้าคุณยังไม่ชัดเจนหรือคุณยังโกหกคุณยังกลัวอยู่อาจารย์หมดเลยนะ masculine มันไม่เชื่อหรอกค่ะเขาก็จะ ไปเส้นทางอื่นหรือจะไม่เลือกคุณเลย ถ้าคุณยังกลัวเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ feminine หลาย ๆ คนคุณจะทำได้คือคุณต้องออกจากความกลัว คุณห้ามกลัวเด็ดขาด คุณต้องความกลัวคือความถี่ต่ำคือมิติสามพอคุณกลัวปุ๊บฝั่งนั้นก็จะมาลุมคุณนะคะบอกเลยค่ะ แล้วฝั่ง masculine จะเป็นฝ่ายจิตวิญญาณที่แข็งเพื่อช่วย feminine แล้วเวลาที่ feminine อ่อนแอเนี่ยแล้ว masculine ego มันตีมาแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งคุณเลยโดยที่ไม่ดูคุณเลยนะ แล้วคุณก็จะเป็นซึมเศร้า คุณก็จะตกอยู่ในภวังค์ของความทุกข์ บางคนก็ป่วยอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ นั่นคือสภาวะจิตที่คุณเจอบททดสอบตลอดเวลา อ่า เวลาที่ masculine ใช้ความเข้าใจอ่ะ เข้าใจในตัว feminine แล้ว feminine ออกจากความกลัว คุณต้องต้องหลุดจากกลมายาเกมของโลกให้ได้อะในเมื่อถ้าคุณทำได้คุณกล้าหาญคุณชัดเจน คุณแบบ strong รักตัวเองเป็นเห็นคุณค่าตัวเองแล้วเข้าภารกิจอย่างจริงจังโดยการที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่ายังไงอะว่างั้นเถอะมันจะทำให้ masculine เขา ชัดเจนเหมือนกันแล้วเขาจะเชื่อในสิ่งที่เฮ้ยตอนนี้เรามาเพื่ออะไรเกิดมาทำไมหรือเธอกับฉันเป็นอะไรกันหรือว่าเส้นทางฉันต้องเลือกทางไหนคืออย่างแรกที่ที่ตัว masculine มันจะปิดเกมได้ตัว feminine ต้องสร้างทางให้ masculine มันเห็นก่อนอะเห็นทางที่มันชัดอะค่ะชัดเจนอะผู้ชายถึงจะปิดเกมอีกครึ่งหนึ่งได้ โดยการที่ทุกอย่างภาพมันต้องชัด แต่ถ้าคุณยังสลึมสลือยังสมัวยังแบบ สร้างความชัดเจนไม่ได้หรือว่าคุณยังกลัวในการที่จะ action หรืออะไรก็ตามที่จะพิสูจน์ให้ตัว masculine รู้ว่ามันคืออะไร อาจารย์หมดเลยตัวผู้ชายมันก็ไม่ไปหรอกเพราะความรู้สึกว่าไปแล้วกูจะเป็นอะไรกูจะรอดไหมวะกูไปกับมึงกูจะรอดไหมเนี่ยเนี่ยอาจารย์หนูบอกว่ายิ่งยิ่งตัว masculine มันมันชัดเจนในตัวเขาเองมากเท่าไหร่นะเขาจะมีความรู้สึกว่า free will หรือความอิสระในตัวเขาเองมาก แต่ก่อนนะอาจารย์รู้เลยตัวเองจากสองปีที่แล้วกับวันนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจริงๆ คือรู้ตัวเองค่ะ คือเราก็ย้อนไปดูภาพเก่าๆ จากแต่ก่อนเราเป็นคนไม่กล้า เป็นคนแบบไม่ชัดเจนด้วย เป็นคนที่ไม่กล้า action ไม่กล้าทำอะไร แต่ปัจจุบันทำไมเราถึงชัดเจน เพราะเรารู้เส้นทางตัวเอง อาจารย์เชื่อ higher self ค่ะ เชื่อจริงๆ แล้วเราก็รู้เส้นทางเราว่าเราต้องทำอะไร แล้วทุกวันนี้ต่อให้เราจะเทียบแล้วไม่ได้มีเท่าคนอื่นหรืออะไร แต่อาจารย์พอใจในสิ่งที่เป็นแล้ว หรือว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นในการช่วยเหลือคนเออหรือว่าดึงศักยภาพที่อาจารย์มีในการช่วยเหลือคนแค่นี้อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันพอเพียงแล้วมันพอใจในสิ่งที่เป็นแล้ว แล้วเราก็ทำให้คนในบ้านเรามีความสุขด้วย อย่างเช่นลูกของเราเอยหรือตอนนี้กลายเป็นว่าเราสนิทกับลูกแล้วลูกเข้าหาเราบ่อยมาก ซึ่งแต่ก่อนเรามัวแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีแต่ความร้อนไปหมดแล้ว แม้กระทั่งลูกยังไม่เข้าหา แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาอยากอยู่กับแม่ <laughs> มาอยู่ที่ห้องทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ คุยกับแม่ของอาจารย์มากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนแทบจะไม่คุยกันคุยกันแล้วทะเลาะกันตลอด แต่ปัจจุบันเนี้ยเราคุยกันได้ทุกเรื่อง ซึ่งซึ่งมัน energy สิ่งที่เปลี่ยนคือตัวเราก่อน มันมีความสุขขึ้น ยิ้มได้ง่ายขึ้น แล้วก็ การดึงดูดต่างๆมันง่ายมากๆแล้วทำให้ครอบครัวเรามีความสุขด้วยค่ะทุกอย่างมัน free will มันอิสระมันแต่ก่อนเราอยู่ในในของกฎระเบียบหรือความแบบมันบีบคั้นเราแบบมีแต่ความทุกข์อะแต่ปัจจุบันพอเรา free will หรือว่าเราเจอเส้นทางหรือเราเชื่อมกับ higher self เรารู้เจตจำนงของเราว่าเราต้องทำอะไรอะอันนี้คือการอิสระที่แท้จริงค่ะแล้วโดยเฉพาะการอิสระจากคู่ twin ด้วยซึ่งแต่ก่อนอาจารย์มัวแต่ไปโฟกัสเขาโดยที่ไม่โฟกัสตัวเองเลยแบบทำมั่งไม่ทำมั่งแบบไม่จริงจังแต่ปัจจุบันอาจารย์แบบปล่อยค่ะตอนนี้ higher self บอกว่าเธอต้องแยกกันเพื่อโตนะตอนนี้ แพนต้องมาโฟกัสภารกิจของตัวเองจริงจังได้แล้วนะเพราะมีสิ่งที่เธอต้องทำอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นเธอต้องปล่อยคู่เธอให้ไปโตเพราะตอนนี้คือคู่อาจารย์เขาติดความกลัวค่ะอาจารย์ติดความเชื่อจริงๆตอนนี้ก็ยังแบบขนาดมาขนาดนี้นะมันยังมีติ่งที่จริงเหรอวะใช่เหรอคิดไปเองไหมแต่พอมาย้อนเอาความหลักตรรกะและเหตุผลเลยนะจากสิ่งที่อาจารย์เปลี่ยนจากอดีตสองปีที่แล้วกับปัจจุบันมันเปลี่ยนจริงๆซึ่งมันก็จับต้องได้เอาจริงๆนะจากความความที่ว่าตัวเราเปลี่ยนอะค่ะเราจับต้องได้แต่อาจารย์ก็ยังมีเหตุและผลคิดไปเรื่องอื่นอีกว่านี่คือใช้ความคิดและใช้ตรรกะและเหตุผลแล้วเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าตัว masculine มันจะตรรกะเยอะกว่าจะเชื่ออะไรได้เนี่ยมันไม่ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นตัวฝั่ง feminine มันต้องชัดเจนอาจารย์ถึงบอกทุกวันนี้อาจารย์เจอทางเลือกแล้วทางเลือกไม่ใช่ทางรอดนะคะเพราะอาจารย์รอดแล้วอาจารย์มาแบบทำงานให้ Higher Self ขนาดนี้ซึ่งเขาบอกแล้วว่าเขาจะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับอาจารย์อยู่แล้วในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะความสุขเอ่ยอะไรเอ่ยแต่อาจารย์ไม่หลงหรอกค่ะอาจารย์เป็นคนที่แบบพอเพียงกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแค่ให้ครอบครัวเรามีความสุขก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องรวยเป็นมหาเศรษฐีไม่ไม่จำเป็นแต่ถ้าเราจำเป็นต้องมีเพื่อช่วยเหลือคนอาจารย์ก็โอเคก็ก็มาเดี๋ยวเราจะได้ทำอะไรที่มันสามารถทำได้มากกว่าปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็แล้วแต่ Higher Self คือปล่อยให้จักรวาลหรือ Higher Self จัดสถานการณ์ให้เลยอาจารย์ก็แค่ทำตามเขาแค่นั้นจริงๆเป็นคนที่แบบเป็นเด็กดีอ่ะเขาว่าไงก็ทำตามแค่นั้นอ่ะคือเราเราก็ทำตามเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเนี่ยคุณต้องสร้างความเชื่อให้ตัว masculine ค่ะจริงๆนะตัว feminine นะถ้าคุณไม่ชัดเจนหรือคุณยังกลัวคุณอะไรแล้วสร้างความเชื่อให้เขาไม่ได้อาจารย์บอกเลยนะตัว masculine มันไม่ไปต่อคุณหรอกต่อให้เขาจะเจอภารกิจเดี่ยวของเขาหรือเจอเส้นทางเขาเขาก็สามารถจะเป็น free will หรือว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะเลือกได้อย่างเช่นเลือกเป็นคู่ชีวิตหรือว่าคนรักต่อให้ภายในจิตใจเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเขารักนะอันนี้คือการที่ตัว twin masculine เข้าภารกิจแล้วคือหนึ่งเขารับใจตัวเขาเองแล้วแหละว่าเขารักสองคือเขายอมจำนนแล้วแล้วเขาก็ทำตาม higher self มีการเชื่อมต่อและทำภารกิจเรียบร้อยแต่ระหว่างเนี้ยเส้นทางที่เขาเดินมาครึ่งทางแล้วอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันอยู่ในเส้นทางของภารกิจเนี่ยแหละแต่ระหว่างเนี้ยค่ะมันเป็นทางแยกระหว่างเขาจะเลือกชีวิตของเขาเองโดยการสร้างตัวเขาเองอยู่ตัวคนเดียวหรือจะเลือก soulmate หรืออะไรก็ตามแต่เขาอยู่ในพื้นฐานของภารกิจอยู่นะภารกิจเดียวในการช่วยคนหรือตัว feminine จะสร้างความทางที่ชัดที่ให้เดินไปหาคุณน่ะแต่ถ้าคุณยังโห ไม่ถางป่าให้เขาหรือว่าทางยังมองไม่เห็นว่าคุณอยู่ตรงไหนอะถามหน่อยเขาจะเดินไปปะเขาก็ต้องไปแสงไปทางอีกทางนึงที่มันแบบมีความดึงดูดเขามากกว่า หรือว่าความเกื้อกูลอะหรือช่วยเขาอะให้ภารกิจเขามันประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าเดิม แต่ในเมื่อ feminine ยังมีความกลัวไม่กล้าอย่างงู้นอย่างนี้กลัวแบบไม่อยากทิ้งสิ่งที่ฉันมีฉันสร้างมาฉันจะไปอยู่กับ masculine ฉันจะรอดไหมเนี่ยคุณยังมีการตัดสินหรือยังรักไร้เงื่อนไขไม่ได้หรือว่าคุณยังมีความกลัวเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะ masculine ไม่เลือกคุณหรอกต่อให้เขาจะเข้าภารกิจแล้วก็ตาม แต่ทางชีวิตจริงหรือในโลก ทรี ดี หรือการเป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักให้ตายไงเขาไม่เลือกหรอกค่ะเพราะคุณไม่ชัดเจน แต่ถ้าคุณชัดเจนคุณ action คุณกล้าสู้กล้า fight กล้าชนต่อให้ฉันต้องเสียทุกอย่างในสิ่งที่ฉันสร้างมาก็ตาม ต่อให้ใครไม่เข้าใจแต่ฉันมั่นใจในตัว masculine ว่าฉันอยู่ด้วยกันฉันยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จ และฉันก็เชื่อไอ้ตัว masculine นี่แหละว่ามันรักฉันมากเขาไม่มีวันทิ้งฉัน นี่คือการสิ่งที่เชื่อในตัว masculine ค่ะพอคุณเชื่อแล้วแล้วคุณชัดเจนในตัวเองก่อนอะ แล้วก็สร้างความชัดเจนให้เขาอาจารย์บอกเลยนะ เวลา masculine เลือก feminine อะให้ตายไงมันมันจะแบบให้แม้กระทั่งชีวิตยังให้ได้เลย อาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่พอ feminine อาจารย์เป็นอย่างเงี้ยปัจจุบันเขาแบบกลัวอะไรก็ไม่รู้ไม่ชัดเจน สร้างความชัดเจนให้อาจารย์ไม่ได้จนอาจารย์รู้สึกว่า what มันทำให้อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์เปลี่ยนฝั่งแล้วอะความรู้สึกว่าเออฉันอยู่คนเดียวได้เว้ยอาจารย์ถึงบอก twin มันคือความอิสระ เราไม่ได้ยึดติดกันแล้ว เวลาที่ยิ่ง masculine เข้าภารกิจอาจารย์บอกเลยนะเขาไม่มีความจำเป็นที่ต้องมายึดติดกับ feminine แล้วเพราะเขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วค่ะ คือตัว masculine เขามีการสู้ในชีวิตมาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาสร้างด้วยตัวเขาเองมาตลอด ต่อให้เขาจะเจอ feminine ของเขาก็ตาม แต่ถ้าเขายืนด้วยขาของเขาเองได้โดยที่เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ในตัวเขาเองได้ทุกเรื่อง ความรักเขามีอยู่แล้วค่ะ เขาเต็มอยู่แล้ว แล้วก็การสร้างด้วยตัวเขาเองอ่ะเขาก็เชื่อ higher self แล้วทำตาม higher self อยู่แล้ว ซึ่งเขาเจอเส้นทางเขาแล้วอ่ะ เส้นทางภารกิจอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าตัว feminine ยังเป็นอย่างเงี้ยยังชัดเจนไม่ได้ยังกลัวอยู่ แล้ว masculine จะเอาคุณมาเป็นภาระทำไมถูกไหม คืออาจารย์ไม่ได้ตัดสินนะ แต่คู่อาจารย์เป็นอย่างนี้จริง ๆ ซึ่งปกติแล้ว masculine มันต้องแบบช้ากว่า feminine ใช่ไหมแต่พอ masculine มันมันชัดเจนในเส้นของเขาแล้วอะคือหนึ่งเชื่อมต่อ higher self เชื่อในเส้นทางเชื่อในภารกิจ แล้วก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ของเขาแล้ว action เต็มที่บอกผู้หญิงแล้วว่าเออรักเขานะอะไรอย่างเงี้ยคือพิสูจน์ให้หมดทุกอย่างจนไม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแต่ ผู้หญิงยังกลัวนั่นนู่นนี่กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงอ่ะเราจะอยู่ด้วยกันได้หรอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขายังยังไม่กล้าที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อ masculine อ่ะแต่ masculine ยอมทิ้งทุกอย่างแล้วนะ นี่คือกระบวนการที่มันกลับกันนะ แรก ๆ ตัว masculine มันต้องกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าชัดเจนกล้าสู้กล้า fight กล้าเข้าภารกิจกล้าที่จะแบบโอ้โหเปลี่ยนชีวิตตัวเองแบบ หน้ามือเป็นหลังมือจริงๆ อาจารย์กล้าที่จะเปลี่ยนเพราะอะไรอาจารย์เชื่อใน higher self อาจารย์เชื่อในภารกิจเพราะปฏิญาณกับตัวเองว่า higher self เรายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ภารกิจเราสำเร็จ เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำตามเสียง intuition เลยตั้งแต่เชื่อมกับ higher self นี่เป็นเด็กดีมากค่ะ แต่กลายเป็นว่า higher self บอกตอนนี้ feminine เธอกลัวนะ กลัวการสูญเสีย กลัวเสียเธอไป กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้อาจารย์บอกเราไม่สนใจแล้ว เพราะว่า อาจารย์ถึงบอกการที่ twin อะเจอ intuition ของตัวเองหรือว่าเชื่อม higher self ได้เมื่อไหร่ ความอิสระจะมาเมื่อนั้นทันที โดยที่จะไม่ยึดครองอีกฝ่ายหนึ่งเพราะเขาเรียกว่ารักไร้เงื่อนไขนะคะ อาจารย์ไม่โฟกัสเขาเลยเพราะว่าอาจารย์รู้ว่าการที่เราจะเปลี่ยนอะไรได้เนี่ยต้องเปลี่ยนที่ตัวเอง แต่เราเปลี่ยนอีกฝั่งไม่ได้ค่ะ ถ้าเราไปคาดหวังกับเขาเราต้องการให้เขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอาจารย์บอกเลยนะ มีแต่เจ็บกับเจ็บหรือว่าเราจะผ่านบททดสอบยากมาก แต่ถ้าเราโฟกัสตัวเราเองไม่ว่า feminine หรือ masculine โฟกัสตัวเองเป็นหลัก โดยการสมมติเราเจอบททดสอบหรืออะไรก็ตามเราโฟกัสจิตวิญญาณของเราหรือหรือตัวเราเองเนี่ย คุยกับ higher self เยอะๆ หรือว่าฉันต้องทำยังไง ฉันต้องไปยังไง แล้วเวลาที่เราทำอะไรเต็มที่แล้วทำไปเลยค่ะ เสียงหัวใจให้ทำอะไรทำแต่ไม่ต้องคาดหวังอีกฝั่งเลยว่าเขาจะเขาจะตอบโต้อะไรเรามา ถ้าคุณมัวแต่ทำและคาดหวังแล้วทำไมเขาไม่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อาจารย์บอกเลยนี่ยังมีเงื่อนไขอยู่นะ คุณยังรักไร้เงื่อนไขไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะทำอะไร action เต็มที่อยากรักก็รัก บอกรักก็บอกรักคือทำอะไรก็ทำแค่ทำให้เต็มที่ในทางของเราอะแต่เราไม่ต้องไปโฟกัสเขาเลยว่าเขาจะ action อะไรกลับเพราะผลสุดท้ายเขาจะรู้เองว่าคนคนนี้แหละที่รักเขาจริงๆนะทำเพื่ออะไรเพื่อให้เขามีความสุขแค่เนี้ยแต่ในเมื่อถ้าเราทำเต็มที่ของเราแล้วเรามาโฟกัสตัวเองในการทำภารกิจเอ่ยอะไรเอ่ยถ้าเขาไม่ไม่เข้าใจมันก็อยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่ตัวเราถูกไหมคะเวลาที่เราจะทำอะไรเอ่ยหรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่นหรอกค่ะว่าเขาจะคิดยังไงกับเราแค่เรารู้ตัวเราเองก็พอว่าเราทำอะไรถูกไหมว่าณขณะจิตปัจจุบันขณะฉันเป็นคนยังไงแค่นั้นก็พอแล้ว ถ้าคนอื่นไม่เข้าใจเราหรือไม่เคยรู้จักเราด้วยซ้ำแต่เขามาตัดสินนั่นแหละ คนเหล่านั้นนั่นแหละ ตัวเขาเองเขายังไม่รู้ตัวเขาเองเลยว่าเขายังตัดสินคนอื่นอยู่เลย เขายังทำตัวเองยังมีการตัดสินการจัดคนอื่นอยู่เลยอ่ะอาจารย์บอกเลยคนเหล่านี้จะถ้าคุณยังมัวแต่ไปโฟกัสคนอื่นอ่ะมัวแต่ไปด่าคนอื่นอยู่เนี่ย ตัวคุณรอดหรือยังเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องไปฟังเสียงใครค่ะ ฟังเสียงตัวเอง ฟังเสียง higher self ว่าตอนนี้ฉันต้องทำอะไร หรือภารกิจตอนนี้โอเค เราทำเต็มที่เพื่อเพื่อภารกิจของเรานะ อย่างเช่นการช่วยคนเอยหรือการทำให้ครอบครัวเรามีความสุขแค่นี้เองค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งมันจะเป็นอะไรก็ก็อยู่ที่เขาไม่ใช่อยู่ที่เรา เขาจะ action อะไรยังไง ก็อยู่ที่ตัวเขาอีก มันเป็นตัวเขาอย่างเช่น ถ้าเขา action ทำตัวไม่น่ารักไปมีคนอื่น มันก็เป็นคุณค่าของเขาไม่ใช่คุณค่าของเราถูกไหมคะ เราอย่าเอาสภาวะอารมณ์หรืออีโก้มาตีกันโดยการที่ตัดสินกันอะมันทำให้เขาเรียกว่า reunion กันยาก แต่ถ้าคุณแบบไม่ต้องไปสนใจเขาอะเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรื่องของเราคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงถูกไหมเราก็ทำเต็มที่ในส่วนของเราถ้าสมมติคุณรัก คุณอยากบอกรัก คุณอยากทำ action อะไรเขาก็ทำแต่ถ้าเมื่อถึงจุดจุดนึงที่เรารู้สึกเราพอแล้วเรามา action ตัวเราเองหรือเรามาหาความสุขให้ตัวเอง Higher Self บอกว่า twin flame ง่ายๆเลยนะแค่ให้ตัวเธอทั้งสองคนอุดมสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีความสุขในตัวเองแค่นั้นอะโดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสมันหรอกไม่ต้องโฟกัสอีกครึ่งนึงต่อให้มันจะเป็น twin กันก็จริงนะเป็นดวงจิตวิญญาณกันก็จริงแต่คุณก็ต้อง free will พวกเธอก็ต้องอิสระต่อกันไม่ต้องไปยึดครองกันเลย ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปให้เขาและเราต้องเป็นอะไรกันน่ะ ถ้าคุณยังเป็นอย่างนั้นอาจารย์บอกเลยว่ามันจะ reunion ยากผลสุดท้ายอีโก้กับตาก็ตีกันเหมือนเดิมแล้วก็รักแบบมีเงื่อนไข แต่ถ้าคุณแบบโอเคฉันพอใจในสิ่งที่ฉันเป็นตอนเนี้ยมีความสุขมากตอนเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่ามัน energy อาจารย์มันมันล้นนะคะล้นจนสามารถที่ให้ความรักคนอื่นได้ละตัวเขาอาจารย์ก็ให้ความรักนะแต่เมื่อ Higher Self สั่งว่าอ่ะตอนนี้เธอต้องแยกนะเพราะตัวมันยังไม่โตมันยังกลัวอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากลัวนั่นแหละจะผลักดันให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วอาจารย์ไม่ได้กลัวเลยเลยค่ะตอนนี้อาจารย์กำลังเจอบททดสอบในความเชื่อซึ่งอาจารย์รอเขา action อยู่ว่าดูซิจะ action ให้อาจารย์เชื่อยังไงแต่อาจารย์เชื่อไหมเชื่อนะแต่แค่ดูเขาว่าเขาจะเล่นเกมยังไงให้ผ่านบทเนี้ยส่วนอาจารย์อาจารย์คุยกับ Higher Self อาจารย์รู้แล้วว่ามันเป็นบททดสอบเขาอะไรเงี้ยคือสามคนเราเนี่ยทั้ง Feminine Masculine แล้ว Higher Self เราเนี่ยมันต้องคุยกันบ่อยๆผ่านเกมยังไงบทนี้เราเจออะไร Higher Self จะกรอกหูอาจารย์ตลอดว่าแพนบททดสอบนะอันนี้บททดสอบนะเธออย่าไปอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็จะสอนอาจารย์ตลอดจนอาจารย์ผ่านอย่างเงี้ยแต่กว่าจะผ่านได้บอกเลยยอมรับว่าไม่ได้ง่ายค่ะมันกว่าจะเกลาจิตวิญญาณเราหรือว่ากว่าจะปล่อยวางได้โดยที่ไม่ยึดติดกันอ่ะมันก็ไม่ง่ายเพราะว่ามนุษย์เราทุกคนต้องการความรักแต่อย่างแรกเราต้องรักตัวเองให้ให้มากก่อนให้เป็นก่อนเห็นคุณค่าตัวเองก่อนแล้วคุณจะไม่วิ่งตามให้ใครมาเติมเต็มคุณเลยเพราะคุณเต็มอยู่แล้วสามารถที่จะล้นให้คนอื่นด้วยซ้ำโดยที่เราไม่ได้คาดหวังแค่เรารักตัวเองมากพอคุณก็สามารถเอาความรักที่เรามีให้คนอื่นได้แต่ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่มากพอคุณยังโหยหาคุณยังต้องการให้คนนั้นคนนี้มารักคุณอาจารย์บอกเลยว่าแบบนี้แหละที่จะ reunion ยากหรือคุณจะรักแบบมีเงื่อนไขแล้วคุณจะทุกข์อ่ะมันจะอยู่ในวังวนของความทุกข์ความคาดหวังความตัดสินอะไรอย่างเงี้ยมันจะวนบน loop เดิมๆแต่ถ้าคุณหลุดมาได้คุณเห็นคุณค่าตัวเองแล้วอะไรที่มัน toxic หรือคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณคุณก็แค่เดินออกมาเองค่ะไม่ต้องไปโกรธเกลียดเขาไม่ต้องไปทำร้ายเขาซ้ำด้วยซ้ำแต่แค่ฉันเดินออกมาเองเดินออกมาแล้วรักตัวเองอะอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีกับเราเราก็แค่เดินออกมาแค่นั้นแต่เราไม่ต้องไปทำอะไรเขากลับหรอกเดี๋ยวเขาจะรู้เองว่าเขาสูญเสียคนที่รักเขาจริงๆไปก็แค่นั้นนี่คือการที่ จะว่าไปมันไม่ใช่การแก้แค้นแต่มันมันเป็นสิ่งที่เขาจะได้เห็นคุณค่าของคนใกล้ตัวแต่เวลาลองสังเกตไหมเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เห็นคุณค่ากันอะแต่เวลาที่เราห่างกันหรือว่าอีกคนหมดใจอีกคนทำเต็มที่แต่คนที่รับมันไม่เห็นอะเขาเรียกให้และรับมันไม่เท่ากันเนี่ยค่ะมันไม่เท่าเทียมกันความรักมันต้องให้และรับอย่างเท่าเทียมถ้าความรักไม่เท่าเทียมผลสุดท้ายคนที่ให้มันให้จนหมดแล้วเขาเรียกว่าเริ่มจากร้อยจนเป็นศูนย์อะแต่คนที่รับอย่างเดียวเขาก็เต็มร้อยและกลายเป็นว่าคนที่ให้ติดลบไปแล้วอะเขาก็เดินออกมาแล้วเขารู้สึกว่าฉันให้จนหมดแล้วก็เธอก็ยังไม่เห็นคุณค่าฉันจนเขาหายไปไอ้คนที่รับเนี่ยแหละถึงเพิ่งมาเห็นคุณค่าเขาตอนที่เขาหายไปแล้วซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือการให้และรับอย่างเท่ากันโดยการ action ใส่กันความชัดเจนเอ่ยความรักคือแบบไม่มีเงื่อนไขคือให้กันและกันอย่างมีความสุขเนี่ยโดยที่เราแค่ให้อีกฝั่งมีความสุขและเขาก็ต้องการให้เรามีความสุขเนี่ยแหละคือรักแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเข้าใจอ่ะอาจารย์เข้าใจความรักเพราะว่าอาจารย์ผ่านมาทุกรูปแบบจริงๆนะเลยเป็นคนเข้าใจความรักเข้าใจมนุษย์เข้าใจทุกคนค่ะไม่ตัดสินใครทั้งนั้นอาจารย์เข้าใจมนุษย์ทุกคนมันการเลี้ยงดูต่างกันพื้นฐานต่างกันหรืออะไรก็ตามมันมันต่างกันอะแต่เราก็เป็นหนึ่งเดียวกันแค่เราเปิดโอกาสหรือว่าเปิดรับสิ่งใหม่ๆเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์จิตวิญญาณเราไปเรื่อยๆค่ะแล้วคุณจะเข้าใจว่าเออมนุษย์ก็แค่เนี้ย คืออาจารย์เข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนต้องการความรักแต่อย่างแรกสิ่งที่คุณต้องรักคือรักตัวเองให้เป็น ถ้าคุณรักตัวเองเป็นคุณจะไม่ไม่วิ่งตามความรักเลยค่ะ ไม่โหยหาไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มคุณเพราะคุณเติมของคุณเต็มอยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยใครจะมารักฉันฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมคุณจะไม่มาเศร้าเสียใจไม่มาร้องไห้การที่แบบผิดหวังความรักอีก เพราะคุณก็รักตัวเองเป็นเติมเต็มตัวเอง รักไร้เงื่อนไขได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ตัดสินใครมันมีเจตจำนงอิสระในตัวเองอะแล้วคุณจะเข้าใจคำนี้จริงๆนะ เมื่อเมื่อถึงเวลาที่จิตวิญญาณคุณแบบอิสระจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะเข้าใจคำว่าอิสระแบบ free will ในจิตวิญญาณของเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นค่อยๆ <laughs> เรียนรู้ไปเนาะ เรียนรู้ไปพร้อมกับอาจารย์นี่แหละค่ะ เราก็เป็นกำลังใจให้กัน การที่อาจารย์มอบองค์ความรู้หรือว่าความ energy บวกๆอาจารย์ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็มี ประสบการณ์จิตวิญญาณที่อิสระและ free will แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จในชาตินี้ได้ไปพร้อมกันเนาะะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะโปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด สอง กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส หนึ่ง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  คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส สอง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  การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ